สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยุ่งจะพามาแนะนำวิธีการปรับความถี่ห่างค่ะ ของฝีเข็มจักรโพ้งรุ่น บี สี่ สี่ นะคะ ซึ่งในกรณีที่เราค่ะต้องการปรับความถี่ห่างของฝีเข็มค่ะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ โดยปุ่มหมุนค่ะที่ใช้ในการปรับค่าความถี่ห่างจะอยู่มุมขวามือของจักรปุ่มนี้เลยค่ะ เอาไว้สำหรับปรับความถี่ห่างนะคะ โดยฝีเข็มจักรโพ้งค่ะที่นิยมนะคะ ใช้ความถี่ห่างกันค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นะคะ เป็นฝีเข็มความถี่ห่างที่กำลังพอดีค่ะ แต่ถ้าในกรณีถ้าเราโพ้งผ้าหนาๆนะคะ ก็ปรับความถี่ห่างให้ห่างขึ้นได้ หรือว่าถี่แล้วแต่ตามใจชอบของเราได้เลยนะคะ โดยวิธีการปรับนะคะ ถ้าหมุนค่ะให้ขีดตรงกับหมายเลขน้อยหรือหมายเลขหนึ่งนะคะ ฝีเข็มก็จะถี่ค่ะ ถ้าหมุนปรับให้เลขมากขึ้นนะคะ ตามระดับตัวเลขค่ะ ตัวเลขมากขึ้น ฝีเข็มก็จะยิ่งห่างนะคะ ลองมาโพ้งโดยการปรับฝีเข็มความถี่ห่างอยู่ที่จุดหรือ สองจุดห้า กันนะคะ แล้วปรับความถี่ห่างให้น้อยลง แล้วมาลองปรับความถี่ห่างให้มากขึ้นกันดูค่ะ และนี่ก็จะเป็นฝีเข็มนะคะ ที่เรามีการปรับค่าความถี่ห่างค่ะ ของตะเข็บเส้นโพ้งนะคะ สามารถปรับให้ตรงกับตัวเลขตามใจที่เราชอบได้เลยค่ะ